สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบสอง นะคะ วันนี้มีพระมาให้รับชมทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมพระรายการที่หนึ่งกันนะคะ สำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นพระร่วงสนิมแดงนะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ จะเป็นพระร่วงสนิมแดงนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะโอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สองนะคะ จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะโอเคนะคะ กับพระรายการที่สามนะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้านะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หกนะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่เจ็ดนะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่แปดนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่แปดนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่เก้านะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่สิบนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สิบนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นเหรียญเสมา เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สิบสองนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะคะจะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ จะเป็นเหรียญชินราชหลวงปู่สุขนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่สิบสี่นะคะ จะเป็นเหรียญชินราชหลวงปู่สุขนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบห้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อวิบูลย์นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่สิบห้านะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อวิบูลย์นะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่สิบหกนะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์นะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ จะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะจะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสังนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะจะเป็น เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ยี่สิบนะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะจะเป็น เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ยี่สิบสองนะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดเอ่ย เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะจะเป็น หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ จะเป็น หลวงพ่อเดิมคอตึงนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ จะเป็นหลวงพ่อเดิมคอตึงนะคะ โอเคนะคะ พระก็รับชมทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบ อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบสอง ค่ะ